สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ สบายดีนะครับ คิดถึงไหมครับ คิดถึงแค่ไหนครับ เออจริงนะ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุตส่าห์กำบัตรนะครับ ไว้อย่างแน่นเพื่อที่จะมาเจอกันในเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ตั้งใจจะมาเจอกันให้ได้นะครับ บางคนอาจจะที่บ้านอาจจะน้ำรั่ว น้ำรั่วอยู่น้ำซึมอยู่อะไรเงี้ย แต่อุตส่าห์แบ่งเวลามาเชียร์ผลิตโชคได้ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณปรบมือกับตัวเองด้วยนะครับ ฝ่ารถติดมาอะไรต่างๆ ฝ่าฝนมาแล้วก็มาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆแล้วแฟนมีตของเราเนี่ยเลื่อนมาได้ตั้งประมาณกี่รอบแล้วนะ เจ็ดแปดรอบแล้วใช่ไหมครับ ก็จริงๆแล้วผลิตก็อยากเจอทุกคนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์มันก็เลยจะต้องเลื่อนออกไปใช่ไหมครับ แต่ finally วันนี้เราก็ได้เจอกันแล้วนะครับ เย้วันนี้ใครมารอบแรกครับ รอบแรกก็เยอะ โอเค จะเต็มที่ครับ ส่วนรอบที่สามเยอะกว่า รอบที่สามสัญญานะว่าการห้ามตก ต้องกรี๊ดปรบมือ ชูมือ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไม่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวทางนี้จะเปลี่ยนเนื้อเพลงเอง <laughs> นะครับ ก็จริงๆแล้วที่หายไปมานานนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะน้อยใจนะครับ ว่าผลิตไม่รักนุชแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆรักเหมือนเดิมนะครับ มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ก็อยากจะลองให้ทุกคนฟังนะครับ เผื่อว่าทุกคนจะเข้าใจสถานการณ์ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเพลงนี้กันดูนะครับ เลือกมาให้พิเศษเลยครับสัญญาแล้วนะครับว่าเจอกัน วันนี้เราได้เจอกันแล้ว ได้บอกกับเธอวันนั้นบอกเธอให้จำเอาไว้ ถึงยังไงจะช้ายังไงก็ต้อง มา กลับมาเจอเธอวันนี้กลับมาตามคำสัญญา พูดกันตอนจะร่ำลาก่อนจากกันไป แต่ฉันรู้ฉันรู้เหมือนฉันหายหน้าไปนานอาจดูเหมือนฉันฉันละทิ้งสัญญาที่บอกไป แต่เห็นไหมเห็นฉันไหมว่าฉันคือคนเดิมกลับมาแล้วและไม่เคยจะเปลี่ยนไป สัญญาต้องเป็นสัญญา จดจำถ้อยคำนั้นไว้ มาต้องมา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ที่เคยให้คำสัญญา ต้องรักษาดี ด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่เฝ้าอดทนรอฉัน ฉันเองก็เฝ้ารอเหมือนเหมือนกันอยากกลับคืนมาตรงนี้อยากกลับคืนมาพบเจอ นับวันได้พบเธอไม่ต่างกันเลยแต่ฉันรู้ฉันรู้ว่าฉันหายหน้าไปนานอาจดูเหมือนฉันฉันละทิ้งสัญญาที่บอกไป แต่เห็นไหมเห็นฉันไหมว่าฉันคือคนเดิมกลับมาแล้วและไม่เคยจะเปลี่ยนไป สัญญาต้องเป็นสัญญา จดจำถ้อยคำนั้นไว้ สัญญาว่ามาต้องมา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ที่เคยให้คำสัญญา ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาว่ามาต้องมา
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน
ที่เคยให้คำสัญญา ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ Yeah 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 ก็คือไม่ใช่แฟนๆ ไม่ใช่นุชรอผลิตอย่างเดียวนะครับ ผลิตเองก็รอแฟนๆเหมือนกัน อืมชอบมากนะครับ ตรงประโยคที่พี่เบิร์ดร้องไว้ว่า ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้น ที่เฝ้าอดทนรอฉัน ฉันเองก็เฝ้ารอเหมือนเหมือนกัน อยากกลับคืนมาตรงนี้ อยากกลับคืนมาพบเจอ นับวันได้พบเธอไม่ต่างกันเลย นี่เลย นับวันพบเลยครับ เมื่อไหร่จะถึงเดือนตุลาสักทีนะครับ ถ้าเกิดเลื่อนอีกครั้งนี้ก็ ก็มานะ ยังไงก็มาใช่ไหมครับ ก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ คิดถึงทุกคนตลอดเวลานะครับ